Hello สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายก๊อสมะคนเดิมนะฮะ ก็ เออวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นแบบหายไปนาน เพราะว่าตามจริงก็มีคลิปให้ลงนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็การ์ดจอเสียนะครับ เก็บเงินซื้อใหม่อยู่ ก็เลยไม่ได้ cast เกมอื่นๆนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเลยนะฮะ ถึงบางคนแบบเหมือนผมไม่มีตัวตนอยู่แล้วฮะ ก็วันนี้นะครับ หลังจากได้อ่าเปิดดูหน้า YouTube นะครับ ที่ผมกำลังจะเปิดให้ดูตอนนี้ ก็อ่าครับ มาจะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกทั้งหมดนี้นะครับ สามร้อยสิบห้า คนนะครับ นี่ครับ เปิดให้ดูนะฮะ ซึ่งก็หลายคนอาจจะไม่ใช่คนไทยนะครับ ก็มาจากคลิปไอ้ปาล์มทั้งหมดนะฮะ ส่วนมากมาเข้ามาดูทีฟาแทนนะครับ อาจจะเริ่มรู้จักผมเนี่ยกับ channel นี้ก็น่าจะคลิปนั้นแหละครับ นะฮะ สองคลิปนั้นนี่มันทำยอดวิวถล่มทลายดีจริงเลยครับ รู้สึกจะ part หนึ่งอยู่ที่ อ่า เจ็ดหมื่นหนึ่งนะครับ กับ part สองอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ก็ อ่า สำหรับคลิปพวกนี้ครับ ผมถือว่าโอเคหรือเปล่าดี ก็ถือว่า เฮดเกมนะครับ <laughs> มันก็ service ให้นะครับ มันเปิดให้ดูครับ ผมก็ไม่เซ็นเซอร์นะครับ ปล่อยมันไปครับ นะครับ <laughs> ก็จะมาขอบคุณนี่ครับ คนนะครับ ที่กด Subscribe ช่องผมนะครับ ก็ thank you very much เลยนะฮะ อย่ามาแทงผมแล้วกันครับ เดี๋ยวตายนะฮะ ก็จะมี อ่า จะมีแบบบางคนเนี่ยครับ แบบ China Eyeball เนี่ยครับ หรือว่าเกียน in Thailand นะครับ ก็เป็นคนรู้จักผมนะฮะ ก็มีไม่กี่คนที่เป็นคนรู้จักผมนะครับ ไมไมครับด้วยนะครับ หนุ่มเนี่ยครับ นี่ด้วยนะครับณัฐวัฒน์ อ่า อีวานาตา แล้วก็ลินูลี่ครับ ก็มีพีพีเดอะปันด้วยนะครับ ที่เป็นคนรู้จักที่ผมบอกให้กด ให้ช่วยกดหน่อยนะครับ ก็ อ่า คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อขอบคุณนะครับ แต่ว่าจะ cast เกมเป็นการขอบคุณก็ยัง cast ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอตอนนี้ก็เล่นไม่ได้ครับ มีเกมเลดอยู่ในคอมเหมือนกัน พอเล่นได้อยู่ครับ นะฮะ ตอนนี้ผมก็อัดผ่านโปรแกรม HyperCam นะครับ เพราะว่า อ่า แฟบใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีการ์ดจอนะครับ ก็ อืม ยังไงดี นี่ก็ยอดคนดูครับ เป็นแสนแปดหมื่นนะฮะ ก็รู้สึกดีใจนะครับ อืม ถึงที่แรกเปิดมาผมไม่ได้คิดว่าจะมีคนเข้ามาดู channel ผม เพราะว่ายังไงผมที่ผมเริ่มลงคลิปก็เพราะว่าถ่ายดูเล่นในหมู่เพื่อนนะครับ ไม่ได้คิดจะเปิด channel แบบจริงๆจังๆอะไรเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ มากดไลค์ กด subscribe กดแชร์อะไรพวกนี้ ก็อาจจะมีมั่งหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ก็ส่วนมากก็เป็นคนรู้จักในหมู่เพื่อนนะครับ ที่เป็นคนกดไลค์ให้ อ่ะ ไม่ว่ากัน มีคนเข้ามาดูผมก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับ ขอ thank you นะฮะ อืม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้ลงก็ผมไม่มีอะไรจะให้นะครับ เดี๋ยวเกมเลดเอาไว้คราวหน้า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ คราวนี้ผมจะให้เป็นภาพแล้วกันนะครับ อ่า เอาภาพที่อยู่ในคลังผมนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบหก รูปนะฮะ ส่งให้กันไปเลยนะครับ นะฮะ สำหรับใครที่ชอบภาพแนวเลดนะฮะ ครับ คนไม่ชอบครับ โลกสวยไม่ต้องโหลดครับ เข้ามาดูก็โอเคนะครับ ผมไม่ได้แคร์อะไร โอเค เดี๋ยวผมจะไปอัพรูปลงให้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็มาบอกแค่นี้นะครับ นะ เจอกันในคลิปหน้าครับนะฮะ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย